สวัสดีค่ะแพรแพรซิลค่ะ ตาม IG ดาราแล้วเห็นครีมที่ดาราใช้ เป็นพี่ดี้ชนานา ดาราวัย 50 up ใช้ตัวนี้เป็นครีมที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องริ้วรอย เป็นตัวนี้นะคะ Kelly Cream เป็นครีมเติมคอลลาเจนนะคะ เขาบอกมาว่าสามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ถึง 350%คือเลิศมาก แล้วก็คือสวยจบครบในกระปุกเดียวได้เลย ใครที่ผิวหน้าแห้งๆแบบแพรนะ สามารถที่จะแบบใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้เลย เนื้อครีมเขาเนี่ยจะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ทาแล้วจะรู้สึกสดชื่น แล้วก็ทาแล้วเย็นสบายผิวนะคะ ตัวนี้สามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นเลย วางไว้ในห้องแอร์ ก็คือเอามาทาก็ฟินแล้ว ถ้าอยากฟินยิ่งขึ้นก็คือเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเอามาทาให้ทุกคนฟินมาก แล้วอยากจะบอกว่าสามารถโบกให้หนากว่านี้สักหน่อยสักหนึ่ง layer สามารถเป็น sleeping mask ได้ตื่นมาหน้าก็จะแบบอิ่มเด้งฉ่ำน้ำอิ่มน้ำมาก ครีมตัวนี้บวกเสริมกับการนวดหน้าขึ้นไปอีกบอกเลยว่าเลิศมาก เป็นการนวดหน้าแบบพี่ดี้ก็คือเลียนแบบคลิปเขามาเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่พาดปาดไปนะคะ ทาแล้วโกยขึ้นให้หมดนะ ทาแล้วโกยขึ้นให้หมดนะคะ นี่โกยร่องแก้มก็เช่นกันร่องแก้มนะคะ คุณก็ต้องทาแล้วโกยขึ้น
ทำอย่างเงี้ยทุกวันมันจะทำให้หน้าเราแบบว่าเด้งตึงแล้วก็ฉ่ำขึ้นนะคะเราเริ่มมีอายุเนี่ยผิวหน้าเรามันจะแบบแห้งลงแห้งลงเรื่อยๆ ใช้ตัวนี้น่าจะชุ่มชื้นนะคะ ตอนนี้หน้าคือไม่ได้ฝืดนะ สามารถที่จะนวดหน้าได้เลย เพราะมันมีความชุ่มชื้นของสกินแคร์อยู่ด้วยสกัดจากไข่ปลาแซลมอนนะ จะช่วยกระตุ้นสร้างคอลลาเจนถึง 350% แกแล้วเห็นผิวพี่ดีปะถึงก็ต้องมองย้อนดูตัวเองเลยนะ พี่ดีวัย 57 แล้วนะ แต่ผิวยังดูแบบดูดีดูเด็กอยู่เลยอะเด็กกว่าอายุจริงเยอะมากอะเท่านั้นเราจะขนาดนี้ไหม เราจะได้เท่านี้หรือเปล่าวะแพรเป็นคนหน้าแห้งขาดน้ำคือหน้าแห้งมาก ปกติใช้ครีมตัวเดียวไม่ได้ไม่อยู่ไม่รอดนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะใช้ครีมตัวนี้กระปุกเดียวได้ เพราะว่าเขาอะเนื้อครีมมีความแน่นมีความหนานะ แล้วคือทาไปมันจะรู้สึกชุ่มชื้น ถึงเนื้อครีมเขาจะมีความยืดหยุ่น แล้วก็ทิ้งความชุ่มชื้นไว้ให้ผิวนะ แต่เขาก็คือบางเบา นวดไปสักพักหนึ่งเขาก็จะซึมนะคะทุกคน แล้วก็สามารถที่จะแต่งหน้าต่อได้ อันนี้แพรก็ใช้แล้วก็แต่งหน้าต่อได้เหมือนกัน ผลลัพธ์ 7 วันนะคะ ที่แพรใช้ไปนะ ผิวหลักๆเลยเนี่ยเรื่องริ้วรอยอาจจะยังไม่ได้แบบเห็นชัดมากหรอก แต่ว่าเรื่องแบบผิวฉ่ำผิวเด้งผิวตึงเนี่ยคือดีขึ้นแบบผิวมันฉ่ำน้ำขึ้นมันทำให้เราดูแบบว่า มีน้ำหล่อเลี้ยงที่หน้า คือถ้าผิวมันขาดความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่มีชีวิตชีวา มันจะดูแบบ โรยราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือผิวมันก็คือดูดีขึ้นนะคะสำหรับเรื่องริ้วรอยไม่ต้องทิ้งไว้ 30-40 บวกถึงจะมาใช้ก็ได้นะ จริงๆแล้วควรเริ่มตั้งแต่อายุ 20 แล้วนะ ก็คือเริ่มใช้ได้เลยไม่ต้องรอนะคะ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Line ID นี้นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบเลิศมากนะคะ แพรแนะนำจบปิ๊งในกระปุกเดียวได้เลยสำหรับวันนี้แพรก็ไปก่อน อย่าลืม Subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจแพรซิลสไตล์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย